เพื่อนๆทะเลนะไม่ใช่ท้องฟ้านะทะเลนั้นอ่ะ
ทะเล คือกล้วยอะไรบ้าง
ฮะ
กล้วยไหน
สวัสดี17 ท่านโอ้คนเยอะเลยขอบคุณมากนะครับใคร
ไม่รู้
กล้วยใคร
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไปพี่เสือ
จะไปไหน
ไปเอากล้วย
จะไปแล้ว
ฮะ
ไปเลย
ไม่ไปเลย
ประสบการณ์ชีวิตสิ
อยู่คนเดียว
คนให้อภัยคนนี่น่านับถือนะใช่ไหมพี่ลักกี้เนโกะ
ว่าไปเย็นมาไปสะใจ
ขนาดทะเลาะกันเป็นคดีความกันแต่ก็ยังให้อภัยได้นี่สุดยอดนะคนนะ
แจ้งแจ้งเลย
เขาก็ให้6ตัว
หาไม่ได้นะคนอย่างเงี้ย
แจ้งแล้ว
แจ้งเลย
นะครับ
แต่บางต้องไปบอกเขา
เอา
สวัสดีพี่สมัยเนี่ยทุกคนได้ดูช้าง
บอกให้แล้วมาแจ้งด้วยเขาว่า ไป6ตัวพอ
<coughs> นั่งดูช้างไปก่อนนะดูวิวไปก่อนผมพักขาแป๊บหนึ่งนะครับ
ต้องไปบอกเขาว่า เนี่ยด้วย
สวัสดีอีกรอบค่ะเคดีสวัสดีครับ
เต็มเลย
ไม่รอบังมาเดิมเลย
คุณไม่เบื่อกันบ้างเหรอการ
ไปที่โมงหมด
ด่ากันไปด่ากันมาผมยังเบื่อเลยนะขนาดผมเป็น YouTube อะ
ไม่ที่บอกเขาอะได้ไหมไปได้
ไม่ได้
ไปได้
นะครับ
ก็ไปได้ผมอยากไปเลย
ดราม่ามันเยอะอยู่แล้วดราม่า
เดี๋ยวเขาแจ้งนะเดี๋ยว นะ
ธรรมะอะไรที่เขาเถียงกันนะผมไม่เคยไปดูแล้วเบื่อ
เพราะว่ามีบางมัน
ชมธรรมชาติดีกว่าชมเขาชมธรรมชาติชมทะเลชมช้างนะมีความสุขครับ
คอย เรื่องตัวแล้วของเราก็มีไข่มุกคนเพลนภาษาเอง
นะเดี๋ยวจะมาอีกนะครับ
เรียนได้บอกให้แล้ว
เดี๋ยวช้างคลอดลูกก็จะมาก็จะเอาครอบครัวมาเที่ยวกัน นะครับ
เราเขาก็ปิดเนื้อไปก่อนเราก็กดอย่างเขากันหมดเลย
มาอีก
ตัว
นะครับรถมานี่แหละก็พักนอนหัวหินก่อน
มันดังไปมันได้เขียนมัน
แวะหาลูกศิษย์หัวหินก่อน อาจจะนอนสองรอบนอนรังสิตครั้งหนึ่งนอนหัวหินครั้งหนึ่งแล้วก็
ดังนี้ โอ้ตัดไม่ได้หรอกทุกคนแล้ว
บินมา รอครูธดาหยุดยาวก่อนมาเที่ยวถ่ายทำจะได้ตรงอ่ะต้องตรงสักเชือกละบ้างเนาะ 10 เชือกอ่ะ
คนสมัครมาให้แล้วเฮ็ดหยังมันคือ
ช้างท้อง 10เชือกนี่โอ้โห
ว่าย่าง ที่ไปย่างไปย่างมาบ่ได้ดังหรอกไฟ
ต้องได้มาถ่ายสักเชือกนึงนะ
บ่ว่าบ่ดังอยู่นี่
ถ่ายตอนช้างคลอดก็ถ้าจะดีนะ
ดังที่เตาน่ะ
ดังให้เก่ามันรุดยากเอาแน่
แต่ตอนนี้คิดถึงลูกแล้วครับ
ถามอาจารย์นี่เป็นหยังเนาะ
ลูกสาวโทรมาร้องไห้วันพ่อเลยนะพี่สมัย คุณไม่เป็นผมคุณไม่รู้หรอกนะครับ
อยู่ที่เท่ายกต่อ
เรื่องบางเรื่องก็เราก็พูดไม่ได้มันก็อาจจุกอยู่ในอกเนี่ยครับ
อาแอนไห
จุกอยู่ในอกอะพี่สมัย
มึงนี่
เฮ้ย
นะครับ
คือแค่ระดับมึงกัด
เรื่องบางเรื่องก็ไม่พูด
แล้วเตียนตัวหูข่อยมาตอนข่อยท่านนี่เสียวเจ้า
เก็บไว้ในใจจุกอยู่ในอกเลยครับ
เอ๊ะ
ผมนี่จะน้องปวดไข้มาสั่นแจนไตหูกูเหมือนตอนข่อยเก็บมันแลด จากโรงนั่น
นี่แหละ
นั่งรถมา14 ชั่วโมงคุณคิดดีเลยทิ้งลูกทิ้งเมียมา
ถ้าต่างลงว่า ผมที่มันพันๆน่ะ กำลังต่างครั้งได้แหละ
เนี่ย
แก้ไขคนเดียวยอมรับคนเดียว
เออหูข่อยจะไม่โจมทัน
ผ่านมาได้ในโอสาธุ
ขอเรียนเขา
ไปลงตามมาตาเลี้ย
เข็ดแล้วไม่เอาแล้วนะครับ ดีแล้วพี่มานาแกไม่นั่นแกถ่ายคลิปอย่างเดียว ไม่เอาแล้วนะการทะเลาะวิวาทนะพี่สมัยเนาะมันน่าเบื่อเนาะ
ตัว
ใครจะยังไงใครจะด่าผมใครจะยังไงผมปล่อยนะครับ คง
หัวมัน
วันนี้ไปส่ง
จบที่เราเบาที่สุดใช่ไหมพี่ลักกี้เนโกะพี่สมัย นะครับ
เดี๋ยวว่ากลับไปน้ำร้อนสักพักนั่นแหละ
นะครับใช่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปพี่ลักกี้เนโกะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้กลับไปอยู่กับลูกแล้ว
ว่าคุณยังประกาศ ให้ตัวมันยังมีชีวิต
ไปนอนกอดเมียไปนอนกอดลูก
พวกหาแม่อยู่
นะครับหายเหนื่อย
พ่อผมมันจะพูดเลย
น้ำตาร่วงเลยนะผมมาวันพ่อวันที่5นะผมเดินทางแต่วันที่ 3ไง
โอ้ยเยอะ
ผมเดินทางแต่วันที่ 3ขวัญเรือนนะโทรมาร้องไห้ป้าป้าวันพ่อไม่อยู่กับหนูผมแคปไว้ผมโอ้น้ำตาร่วง
ตายไปกันแล้ว เมียแบบเอาเมียโง่แต่
ไม่เป็นผมไม่รู้หรอก จริงผมไม่เคยคิดร้ายกับใครทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆ YouTube ทุกคน นี่เราพลาดเราก็ต้องมาแก้ไขสิ่งที่เราทำพลาดไปไง นะครับเป็นประสบการณ์ไว้เล่าให้ลูกให้หลานฟังว่า ครับกรรมทางวาจาน่ะหนักวจีกรรม
เนี่ยอยู่บ้านเคยท่านพวกผมรับมือโรคบ้านหมดเลย
วันนี้ได้มาเห็นแล้วโอ้สิ่งที่เราพูดไปนี่เราผิดนะ ทำให้เขาเสียหาย
ไอ้นี่นะ
นะเขามีธุรกิจใหญ่โตนะธุรกิจเขาเสียหายอ่ะเราก็ต้องมาแก้ไขใช่ไหมล่ะ นะครับมาถ่ายให้เห็นน่ะ ใช่ไหมพี่ลักกี้เนโกะใช่ไหมพี่วราพร
รักแก่
เราต้องยอมรับผิดนะครับ ธุรกิจเขาเสียหายเราไปว่าปางช้างเขาอ่ะ นะครับเราต้องมาแก้ไขซะ ศาลท่านก็เมตตานะครับ ในหัวก็เมตตาเอาโอเคลูกผู้ชาย
มึงก็บอกอย่าง
ครับ
มันก็ได้ย่าง
ใช่ไหม พี่เวลาพรสวัสดีครับ ถ่ายเชือกที่จะออกลูกชื่อเดวิดตั้งชื่อใช่ไหม เดี๋ยวบอกในหัวว่า ขอสักเชือกนึงนะถ้าเป็นช้างพายให้ชื่อเดวิด มีมาริโอและมีเดวิดมั่งอะนะ ไว้เป็นที่ระลึกนะ ฝ่ามันไปทุกคนมรสุมชีวิตต่างกันถูกแล้วพี่ลักกี้เนโกะ ทำคลิปของเราไปค่ะพี่ก็ยังเหมือนเดิมใช่พี่สมัย